สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะครับผมในสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาพูดคุยในส่วนตัวงาน macbook Pro ผม A1708 นะครับก็ลูกค้ามาในการตัวหน้าจอนะผมมีปัญหานะครับผมเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับผมก็เบื้องต้นผมได้ทำการลองเปลี่ยนตัวสายแพจอไปแล้วนะครับผมก็ไม่หายนะครับผม วิธีการแก้ของผมก็คือได้ทำการเปลี่ยนตัวจอในไปนะผมตัวนี้ก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมนี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวหน้าจอในมือสองนะครับผมที่สภาพค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ก็ได้ทำการเสนอไปลูกค้าก็ รับในส่วนของตัวจอในมือสองได้นะผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไปก็จบงานนะครับผมตัวนี้นะครับไม่ว่าเพื่อนๆท่านไหนผมที่เจอปัญหานะผมจอแตกจอเสียหรืออาการจอเป็นเส้นหรืออะไรพวกนี้ครับก็ลองมาให้กับทางเราซ่อมได้นะผมทางเรายินดีให้บริการนะครับตอนนี้เรามีอยู่ 6 สาขาด้วยกันนะผมก็จะมีที่ Mega Bangna Terminal 2 Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ไอฟิลบางนานะครับสะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ